ท่านทองพูนสุขคุณที่เคารพ กับผมนายกระจ่างประสมศรีผู้จัดการธกสสาขาขวาว sinnarin ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบฝายชะลอน้ำและเก็บกักน้ำ ให้แก่ชุมชนบ้านละโงนกลอยในวันนี้ ด้วยปัจจุบันสภาพภูมิอากาศของโลกได้เกิดการผันแปรไปอย่างมาก สภาพแวดล้อม ขาดความสมดุลฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตอย่างเห็นได้ชัด เกิดภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตในเขตอำเภอขวาว sinnarin ได้ประสบ ภาวะฝนแล้งตลอดมา แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้ เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ธนาคารได้เล็งเห็นความสำคัญของการเก็บกักน้ำตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนในหน้าแล้ง จึงได้จัดทำโครงการสร้างฝายชะลอน้ำและเก็บกักน้ำ ให้กับชุมชนขึ้น โดยให้ชุมชนเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างออกแบบ และก็ลงแรงนะครับ ธนาคารเองได้มีส่วนในการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งในส่วนของอำเภอขวาว sinnarin ได้รับงบประมาณจากธนาคารสำหรับการสร้างฝายขนาดกลางจำนวนหนึ่งแห่ง เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็คือชุมชนบ้านระโงนกลอยในวันนี้ โดยจะมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ในเขตบ้านระโงนกลอยและบ้านจันตรงประมาณ สองร้อย ครัวเรือน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอขวาว sinnarin ได้กล่าวให้โอวาท ให้คำแนะนำเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎร พร้อมทำพิธีมอบฝายชะลอน้ำต่อไปกราบเรียนเชิญครับผม
ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้จัดการธกสสาขาขวาว sinnarin ท่านกำนันตำบลบึง ท่านปลัดอบตบึง ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนของตำบลบึง รวมทั้งพี่น้องประชาชน บ้านละโงนกลอย และก็หมู่บ้านข้างเคียง ที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งมอบฝายชะลอน้ำและเก็บกักน้ำให้กับชุมชนบ้านละโงยละโงนกลอยในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบพระคุณทางธกส เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ได้ จัดทำโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องชาวขวาว sinnarin โดยเฉพาะในตำบลบึงแห่งนี้บ้านละโงนกลอยนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นการมีฝายก็จะสามารถช่วยในการเก็บกักน้ำได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทางธกส อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ความสำคัญ เห็นปัญหา เรื่องแหล่งน้ำในพื้นที่เขวาสิรินทร์สนับสนุนงบประมาณมาจัดสร้างฝายให้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นทุกๆคน พี่น้องชาวบ้านละโงนกลอยและใกล้เคียงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนจนการสร้างฝายสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ก็บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขอ ส่งทำพิธีส่งมอบฝายให้กับชุมชนต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
ถอยหลังพร้อมกันนะคะ ดังๆ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ นะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นยางนานะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันกงนะคะ